เป็นวันแรกที่เขากลับมาทำงาน แย่ไปหมดเลยวันนี้สวยอ่ะ โอ้ my god สวัสดีนะคะแฟนๆรายการสับปากหวานเจี๊ยบค่ะวันนี้นะคะหลังจากที่ลูกดิวเนี่ยเขา announce ไปแล้วนะคะว่าเขาว่ากำลังมีเบบีใช่ไหมคะหลังจากนั้นน่ะเขาก็ไม่ได้ทำงานอะไรเลยแล้ววันนี้ก็จะเป็นวันแรกที่เขากลับมาทำงานเราจะไปดูกันค่ะว่าตอนนี้เนี่ยท้องเขาใหญ่แค่ไหนหรืออะไรยังไงเราไปดูกันค่ะว่าคุณแม่มือใหม่เนี่ยเขาจะสตรองแค่ไหนเดี๋ยวตามไปดูในรายการสับปากหวานเจี๊ยบนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะคะไปเลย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 
Hi ค่ะ ทุก อี พี ก็คือต้องมีดิวโดนแยงจมูกทุก อี พี โควิดเมื่อไหร่เอาไปยำให้หน่อยนะ หน้าเลยนะ
สวัสดีค่ะ อันนี้คืออะไรคะคัพเปอร์แม่หวานอยากได้ใช่ไหมคะเลยเริ่มเลยโอ้ my god อุตสาหกรรมทอใหม่เหรอคะ
ใช่
ก็คือเอาหน้างานเลย
อาจารย์เอกยังไงคะอาจารย์เอกอยากใส่หรอ
ใช่ใส่ได้
โอ้ยอาจารย์เอกบอกอาจารย์เอกสุด
โอ้ยตรงนั้นรู้ทำไมตรงตรงนั้นนะแม่ ใหญ่แล้วค่ะ อุ้ย
เมื่อคืนหวานฝันดีมากเลยอ่ะจันเอง ฝันว่าโดน โอ้จริงด้วย ยังไม่ถึงขั้นโดน
ตกใจตื่นขึ้นมารอบนึงแล้วนะแล้วหนูก็หลับต่อใช่ปะฝันก็ต่อเนื่องกับคนเดิมอีกสามรอบอ่ะ
ก็คือน้องหวานเจี๊ยบ
ไม่ใช่
อ่ะงั้นคนดูอ่ะคอมเมนต์กันมาได้แต่ดูว่าเป็นเรื่อง
ว่าแฮชแท็กหรือไม่
รายการเป็นป้ายโฮ
นี่คือรายการอะไรวะเนี่ย แล้วตอนนี้นะคะระหว่างเขาแต่งหน้าทำผมกันเนี่ยเราอ่ะก็จะไปดูกันค่ะว่าแต่ละคนเวลาที่เขามากองถ่ายเนี่ยค่ะเขาพกเงินสดกันคนละกี่บาทเดี๋ยวนี้คนก็คือพกเงินสดน้อยมากแต่เดี๋ยวเราตามไปดูค่ะว่าแต่ละคนเนี่ย
เวลาออกจากบ้านเนี่ยเขาจะมีเงินไว้จ่ายค่าทางด่วนหรือไม่หรือว่าเขาจะกินอะไรยังไง
ตามไปดูค่ะคุณทอใหม่ กับคุณวินฉันเราอยากรู้ว่าทุกวันนี้คุณทอใหม่กับคุณวินเนี่ยขอดูกระเป๋าตังค์หน่อยได้ไหมคะว่า พกเงินสดพกเงินสดมากี่บาทอ่ะแต่ละน่ารักมากเลย หนึ่งร้อยบาทท้วนอ๋อมีเงินลงด้วยอ๋อถ้าเงินเหล่านี้คือใช้ไม่ได้
ใช้ไม่ได้
ลงยังไงอ่ะ
เราไปให้พระปลุกเสกที่วัดให้
อุ้ยลงยันมีทุกชาติทุกภาษาเลยคุณผู้ชม แต่เงินที่ใช้จริงๆมีอยู่ร้อยเดียวร้อยเดียวร้อยเดียว แล้วถ้ามันฉุกเฉินจริงใช้ได้ปะ
ไม่เคยใส่
น้องวินล่ะน้องวินล่ะ
น่ารักเหมือนกันนี่ร้อยหนึ่งยังไม่ได้
แปดสิบ เราอยากรู้ว่าใครน้อยสุดหรือเราอยากรู้ว่าใครมากสุดดี
อยากรู้ว่าใครมากสุดดีกว่าเพราะว่าน้อยสุดเราอาจจะมีแล้ว
ใช่
ลูกดิวว่าลูกดิวมาก
เออดีกว่าจะเอก
สองแสน
ขอดูก่อน
เลยเหรอจริงเนี่ย
จริง
ไม่กระเป๋าเนี้ยรวมสองแสน แต่กระเป๋าเงินน่ะ
แล้วก็เอาเงินไปทันที
กระเป๋าเงินเดือนนี้อุ้ยเท่าไหร่เยอะอยู่พันพันเจ็ดห้าสิบ
เออ
เนี่ยเขาใส่ซองอย่างนี้แล้วก็อย่างเงี้ย
อีกสองคนนะคะมายเป็นช่างแต่งหน้าคุณพงษ์เป็นผัวเป็นช่างถ่ายภาพ สองคนเนี่ยจากบ้านพกเงินสดกี่บาท
เข้าไป
ไว้
พกโทรศัพท์เครื่องเดียว
แล้วเธอไม่มีกระเป๋าตังค์หรอ
บัตรอยู่ในกระเป๋า
อ่ะแล้วผมพกกี่บาท เยอะอยู่นะ
มีแบงค์พันวันนี้
มีพันพันก็คือรอดแล้ว
วันนี้ไม่น่าเกลียด
ก็พันสามพันสี่อยู่นะ
ทุกวันนี้เหตุผลที่ฉันซื้อกระเป๋าซื้อรองเท้าซื้ออะไรเยอะแยะเพราะว่าอะไรรู้ป่ะ
อะไรคะ
ฉันอยากถือตอนนี้ ตอนที่ฉันมีแรง
ไม่ใช่ตอนที่ฉันแบบฉันร่ำรวยมีเงินเป็นพันล้านมีกระเป๋าทุกอย่างมีจระเข้ฝังเพชร
แต่ฉันต้องเอากระเป๋าวางไว้บนตักแล้วฉันนั่งวีลแชร์ฉันไม่ทำค่ะ
อาจารย์เอกแค่ซื้อข้างข้างแล้วก็อาจารย์เอกก็ถือไประบายระบายแล้วไปเดินช้อปปิ้ง
แล้วเขาแดกอ่ะ
ก็กินอะไรก็ได้แล้วกินข้างทางได้
แล้วก็นอนเสื่อนอนอะไร
เออแล้วเสือนอนอะไรเนี่ยน่ารักน่ารัก
ลูกเด็กเขาก็เป็น reference นะ
รอบนี้รักหมอ แดงมากเลยรอบนี้รักหมอคนนี้มากเลยอ่ะก่อนท้องก่อนอะไรอ่ะนี่เอาลิ้นดุนอ่ะยังเป็นก้อนอยู่เลยนะ
ใครที่รอดูนะคะว่าปากดิวเนี่ยหมอไหนทำเดี๋ยวจะมี อี พี หนึ่งของหวานเดี๋ยวจะเปิดเผยชื่อหมอละที่ไหน
ถ้าแอบแอบกับผู้ชายก็แบบ ฉันไม่ได้ทำอะไรเลยกับปากคือจูบปุ๊บอะผู้ชายงับริมฝีปากปุ๊บอะก้อนอะไรอะผู้ชายคงถามเลยอะก้อนอะไรอะเธออยู่ในปาก แป้งบาบาร่าสวยเด้งเสกได้พร้อมแล้วค่ะ
โอ้ยสวยเลยเอออยู่แล้วเลยรูปนี้เป็นเลยเหรอ
เป็น สวยนะสวยนะคะแต่ไม่ชอบ
ถือว่าสวย
ทีนี้ก็จะมีแต่คำว่า
สวยแล้วพอไหมคะ ขอเสียงเออค่ะเออ แย่ไปหมดเลยวันนี้สวยอ่ะ เอาอาจารย์เอกมันดีอยู่แล้วเนี่ย
ยาคตินะ ว้ายสวยมาก
อ่ามาแน่ค่ะมาแน่ โอ้ my god ได้แล้วอยู่ เปลี่ยนชุดได้เหรอ โอ้ my god แต่งหน้านานมาถ่ายชุดแรกอะไรวะ โม
ไหนผมเป็นยังไงไหนดูซิเอาแบบเมื่อกี้สิเอาแบบเมื่อกี้สิเสียหรือเปล่าเนี่ย
เลวร้ายมากอ่ะ
ผมแทบจะไม่ใช้ทักษะเลย
แม่พูดได้ไง
ผมแทบจะไม่ใช้ฝีมือที่อยู่ในวงการมาเกือบสี่สิบปีเลยใครๆก็ทำได้พี่ทุมก็ทำได้
ขอปืนให้ฉันด้วยค่ะ ฉันจะฆ่าตัวตาย
ไปเลยค่ะ
ไปเลยค่ะ
ไปแล้วนะ ขอเทหน้าผมให้ก่อนค่ะเร็วหนึ่งสองสาม
อุ้ยน่าตบมากคุณวิว
ได้นะ จากสถานการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะแบบชุดแรกเนี่ยมันพุ่งมากเลยชุดสองดู drop เราก็เลยวางแผนว่าทำผมใหม่ตอนนี้เรามาเปิดกระเป๋าอีโมกันดีกว่าที่อยากรู้ว่ากระเป๋านี้
พกเงินเท่าไหร่
อยากรู้ว่าโมมีเงินสดในนี้กี่บาท อะไรที่งง
ไม่มีเงินสด
มาแล้วค่ะ
อ๋อมีสี่สิบไม่มีอะไรแล้ว
ไม่ใช่ลอตเตอรี่
สิ่งที่จะแปลเป็นเงินให้โมในอนาคต
ซื้อได้เท่าไหร่เนี่ยตอนนี้ซื้อเท่าไหร่คะ
ไม่หกล้านค่ะ
เออนี่เป็นหกล้าน
นี่โมจะได้สามสิบล้าน
แม่จะไม่ถูกทีเดียวกันนะเพราะว่าคนละเลข
โมมีสี่สิบบาทจริงด้วยค่ะคุณผู้ชม
เพราะหนูมีกระเป๋าตังค์ส่วนตัว
ไหนคะ คุณดิว อ่ะแล้วเดี๋ยวตอนนี้นะคะหลังจากแต่งหน้าทำผมเสร็จแล้วเรามาดูกันดีกว่าค่ะดาวเด่นของงานวันนี้จะมีตัวเฉพาะตัวเงินสดพกมาวันละกี่บาท
คนน้อยที่สุดตอนนี้คือเท่าไหร่
อีโมสี่สิบ โอ้ยพกเยอะ
โอ้ my god
โอ้ยชนะแล้วหลังมีตั้งหลายพันเลย ทำไมพกเงินสดเยอะขนาดนี้อ่ะ
ก็เวลาให้ติปเวลาให้ใครอะไร
ไอ้ติ๊บว่ะ
สมมติว่าไปนวดอย่างเงี้ยนวดสองคนอย่างเงี้ยก็พันหนึ่งแบ่งกันแล้วก็ต้องจ่ายให้โมด้วย
ไม่แล้วโดยส่วนตัวคือโมยังไงสี่สิบบาทคืออะไร
ทำอะไรไม่ได้
เอาวันนี้ดิวก็ถือเป็น the winner ของวันนี้
จริง
วันนี้จะพกเยอะสุด อันนี้ต้องพุ่งแล้วเพราะเอามาจากเบลล่าฮาดิด
อยากตก
โอ้ยสวยมากเลยบ้าไปแล้วตะการตา
เออ
มาแล้ว อย่าไปอย่าไป
ยอดเยี่ยมกระเทียมดองมาก
สวยเด้งเสร็จได้จริงค่ะบาบาร่า
น้องยังไม่เกิดเลยขอบคุณนะคะ
อ่ะเป็นไงบ้างมาคุยกับพรีเซนเตอร์สาวก่อนเป็นปีที่สองแล้วที่ดิวได้เป็นพรีเซนเตอร์ของแป้งบาบาร่าคือยังไงบ้างคะ
ดีใจมากที่เขาต่อพรีเซนเตอร์เราเพราะว่าเราติดใช้แป้งเขาคือหลังจากที่เจอชีวิตดิวรู้สึกว่ามันง่ายขึ้น
ด้วยการที่เราแต่งหน้ากับช่างแต่งหน้าเป็นประจำพอเราต้องอยู่ในโหมดที่ต้องออกไปไหนแล้วแต่งหน้าเองเนี่ยมันขี้เกียจไงแม่นึกออกไหม
คือมันจบในตลับเดียวแล้วมันก็คือแบบกันน้ำกันเหงื่อกันแดดทุกสิ่งทุกอย่างมันง่ายกับการใช้ชีวิตถ้าเขาไม่ต่อดิวก็ต้องต้องใช้ของเขาต่ออยู่ดี
เวลาเราไปต่างประเทศอย่างเงี้ยเราไม่ต้องพกนู่นพกนี่ไม่ต้องพกรองพื้นก็คือแป้งตัวเดียว
แป้งตัวเดียวอยากให้หนาหน่อยเราก็ใช้พัฟเขาอยากให้แบบเบาๆหน่อยแต่แน่นอย่างเงี้ยก็ใช้แบบแป้งซึ่งมันก็คือจบในตลับเดียวกันจริงๆค่ะ
แป้งบาบาร่าเบก้า ยู วี ทู Wave Powder Cake เนี่ยนะคะเป็นตัวใหม่ของบาบาร่านั่นเองค่ะ
ราคาเท่าไหร่คะราคาเพียง
หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาท
ใช่ดูสิราคาเป็นแบบเป็นมิตรดู friendly มากอันไหนลองใช้ให้ดูก่อนใช้ดูก่อน
อันนี้คือตลับเล็กซึ่งเวลาทุกครั้งที่เวลาดูไปต่างประเทศดูจะพกตลับนี้สมมติตรงนี้ร่องร่องนี้ที่เธอเห็นเงาใช่ไหมอ่ะดูเขาก็คือคุมได้เลยจริงๆเห็นปะ เงาข้างจมูกก็คือหายไปเลยนะ
ก็คือตรงไหนที่มันก็คือแป้งบาบาร่า
ใช่คือซับแล้วมันก็คือแบบว่าเอาตรงๆคอนเซ็ปต์เขาก็คือแป้งบาบาร่าสวยเด้งเสกได้มันเสกได้จริงๆอ่ะ
ก็คือในทันที
เพราะมันปกปิดจริงๆคุมมันจริงๆกันน้ำจริงๆคือสุดจริงๆ
ถ้าดิวพูดแน่นอนขนาดนี้เดี๋ยววันนี้จะมีอะไรมาให้ทดสอบ
จุ่มน้ำโชว์เลยมะ
ใช่ทำไมเธอรู้ว่านี่ไง
กันไหม
ไม่จุ่มคนเดียวแต่เดี๋ยวเราไปหาสถานที่อีกสถานที่นึง
ได้ดิวก็กล้าท้าจุ่มน้ำได้นะเพราะดิวว่าแป้งเขาจะยังอยู่ซึ่งแบบอากาศเมืองไทยอ่ะมันคือร้อนชื้นนึกออกไหมพอร้อนชื้นถ้าเราเจอแป้งที่มันเมือกอ่ะ มันก็เมือกมากนะ
นี่คือหน้าเนียนจริงนะดูใกล้ๆก็คือเนียนไปเลยเดี๋ยวเราไปทดสอบกันดีกว่าค่ะว่าบาบาร่าเบคก้าตัวใหม่ล่าสุดของลูกดิวจะสะเทินน้ำสะเทินบกขนาดไหน
คนจริงอย่างเราจะราดน้ำโชว์หรือจุ่มน้ำโชว์
ไปไปค่ะเอายัง
นี่คือน้ำจริงนี่คือหน้าที่มีแป้งบาบาร่า
จริง
ดิวจะเอาหน้ามุดน้ำให้
มุดน้ำว่ะ
ขนตาไม่เกี่ยวนะอื่นๆไม่เกี่ยวนะถ้าเลอะอย่ามาโทษแป้งนะเดี๋ยวเราจะทำให้ดูไม่พูดเยอะหนึ่งสองสาม
โอ้ my god มีใครมาก่อน
เออ
เย็นไหมคะ
ถ้าทุกคนเห็นนะคะก็คือแป้งบาบาร่ายังอยู่เหมือนเดิมดังนั้นเนี่ยถ้าจุ่มไปขนาดนี้แล้วเหงื่อของเราเนี่ยเราไม่ต้องกลัวเลยแป้งเขาก็จะยังอยู่เหมือนเดิมไม่มีอะไรน่ากลัวกว่าการจุ่มน้ำขนาดนี้แล้ว
ปรบมือลูกดิวค่ะ
นอกจากปรบมือให้ลูกดิวปรบมือให้บาบาร่าเบคก้าสวยเด้งเสกได้ด้วยค่ะ
เลิศมากค่ะเลิศมากอ่ะวันนี้นะคะก็ต้องขอบคุณน้องดิวด้วยที่แบบมาทำ mission ให้เราแล้วก็มาตั้งใจถ่ายแบบบาบาร่าครั้งนี้ด้วยกับการเป็นพรีเซนเตอร์ในปีที่สองแล้วไงก็ฝากแป้งบาบาร่าเบคก้าอันนี้ไว้ด้วยนะคะราคาเพียงหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทเท่านั้นนะคะซื้อได้ตามร้านสะดวกซื้อทั่วไปเลยในเซเว่นก็มีค่ะทุกคนและที่สำคัญคือเวลาคุณไปไหนเนี่ยคุณพกตลับเล็กๆตลับเดียวเนี่ยก็คือสวยได้ทั้งวันตามคอนเซ็ปต์ว่าอะไรนะคะ
บาบาร่าสวยเด้งเสกได้ค่ะ
ใช่ค่ะวันนี้เราสองคนลาไปก่อนนะคะขอบคุณมากค่ะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ